ส่วนพ่อหนุ่มคนนี้ก็น่ารักน่ารัก
อืม
ไปงานแต่ง
ชอบอ่ะ
อายกมลเนตรแต่งงานแล้วนะ
ใช่ชอบอ่ะ
กับแฟนหนุ่มว่านไฉของเขานะคะ แล้วปรากฏว่างานนี้เขาเปิดโอกาสให้คุณสุภาพบุรุษเนี่ยสามารถไปรับช่อดอกไม้ได้ แล้วเธอรับได้แล้วเธอดีใจ
เออ
งงใจเหมือนกันเนาะ
อืม
กับพระเอกซิกแพคแน่นอย่างเด่นคุณงามเนตรค่ะ คือกระโดดรับช่อดอกไม้กลางงานแต่งงานของอายกับว่านไฉโอ้โหกระโดดขึ้นอย่างไวเลย หลายคนก็เลยลุ้นว่า เอ๊ะได้รับดอกไม้อย่างนี้แล้วจะมีข่าวดีหรือเปล่า เด่นคุณบอกเดี๋ยวใจเย็นก่อน ถึงแม้ว่าจะคบหากับแกรนมา
อืม
5 ปีแล้ว แต่ว่าณตอนนี้ยังเป็น moment ที่ happy แบบนี้อยู่ ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องการมีครอบครัวนะ มันจะปุ๊บปั๊บขนาดนั้นมันคงจะไม่ได้
อืม
หลายต่อหลายคนก็ตกใจแล้วก็ลุ้นด้วยว่าจะมีข่าวดีอีกคู่หรือเปล่านะ หลังจากที่พระเอกหุ่นเซ็กซี่ซิกแพคแน่นๆ อย่างเด่นคุณงามเนตรของเราเนี่ยนะคะ กระโดดพุ่งไปรับช่อดอกไม้กลางงานแต่งงานของอายกับว่านไฉ ซึ่งเรื่องนี้เด่นคุณก็เปิดใจที่งานงานหนึ่งนะคะ งาน Grand Opening Happy Gym Beyond ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเป็นความใฝ่ฝันของผมทุกงานแต่งเลยนะ
อืม
เวลาไปงานแต่งใครผมจะอยากได้ดอกไม้ มันใช่หรอ ปกติเขาให้ผู้หญิงออกไปรับไหม เขาให้สาวโสดทั้งหลายไปรับไหม
ครั้งนี้เหมือนเขาเล่นเล่นเกมด้วยเขาใครรับช่อดอกไม้ได้เขาให้ตังค์
แล้วก็มีโทรศัพท์ด้วยที่แบบเป็นรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออนี่แล้วคนถ่ายคลิปอะคือเพื่อนในแก๊งนะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปสักนิดนึงแล้วกัน แล้วแกลนนะคะพี่เอเอามาลง TikTok ตัวเองแล้วบอกว่า เธอช่างทำฉันอับอายตลอดทุกเวลา <laughs> แล้วทุกคนกรี๊ดขำมากแล้วนางเหมือนแบบกระโดดดังอะกระโดดชาร์จอะเนี่ย
แล้ว ในความเด่นคุณน่ะที่แบบ
เนี่ย ดูนะ
ตั้งใจมากเนาะ
<laughs> ทุ่มสุดตัวหัวทิ่มลงไปตรงดอกไม้ช่อนั้น
แล้วงานนี้เจ้าบ่าวเป็นคนโยนช่อบูเก้ด้วยไง
เป็นคนโยนเออเขาจะมีชอบผู้หญิงชอบผู้ชายไงเนี่ยแกนบอกว่าดูอีเสื้อน้ำตาลไว้ให้ดีและดูให้จบทำตรูขายหน้าไม่รู้กี่รอบแล้ว
ปกติ
ตลกอ่ะ
แล้ว เราดีใจเหมือนเด็กได้ของเล่นน่ะ
โอ้
คือดีใจมากจริงๆ เด่นคุณบอกก็ปกติไปงานแต่งงานนะเขาก็ใช่แต่สาวๆออกไปรับช่อบูเก้ใช่ไหม
เออ
แต่ว่าแบบคือผมมาไปทุกงาน ผมก็อยากจะออกไปรับแบบนี้เวลาไปงานใครผมก็อยากจะได้ดอกไม้
เออ
แต่เวลาไปงานก็ไม่ได้มีโอกาสเพราะเขาไม่เรียกผู้ชาย แต่นี่ผมดีใจมากเลยนะที่งานแต่งของพี่ไอายกมลเนตรเนี่ยให้ผู้ชายรับดอกไม้ได้ด้วย
อืม
ก็แบบโอ้โหเป็นเรื่องที่ล่อตาล่อใจแล้วผมจับจ้องมากผมต้องได้
เหมือนมีความใฝ่ฝันเนาะว่าอยากไปแย่งช่อดอกไม้สักครั้ง
มาก สักครั้งหนึ่งในชีวิต
เออดีอ่ะนี่เราเข้าใจละ
เด่นคุณบอกว่าบางคนอ่ะคงคิดว่าถ้าเกิดว่าผมได้รับช่อดอกไม้อ่ะผมคงจะอยากได้โทรศัพท์ไม่โทรศัพท์มันเป็นแค่ส่วนประกอบ
อืม จริงหรือเปล่า
ที่ผมอยากได้อ่ะไม่ใช่โทรศัพท์นะไม่ใช่นะผมอยากได้ดอกไม้ตอนนี้ผมเอาแช่ไว้ในช่องฟรีซ
อ๋อ อุ๊ย
จริงจัง
สตาร์ฟไว้เหรอ
สตาร์ฟดอกไม้ไว้
โอ้
ใจเราอยากได้แค่ดอกไม้จะเก็บเอาไว้ตราบที่มันจะเก็บไว้ได้
โถ
เพราะว่ามันเป็นงานของพี่อายไงได้มาจากงานของพี่อายคือเขาก็มีเรื่องราวสุดแสนประทับใจกับอายกมลเนตรเพราะว่า
อืม อืม
อายเนี่ยเป็นนักแสดงคนแรกที่เจอกันกับเด่นคุณแล้วก็อยู่รอบตัวกันมาโดยตลอดคุยไลน์เล่นละครด้วยกันเราได้ดอกไม้เขาก็ไม่ว่าอะไรเรื่องดอกไม้สำหรับแกรนน่าจะเป็นเรื่องปกติ
อื ม อืม
รอถามเวลาออกงานคู่กันแล้วกันไปถามเขาเองผมก็ไม่รู้จะตอบแทนแกรนยังไง
ว่ายังไงเราชอบคอมเมนต์น่ะคอมเมนต์บอกว่าหน้าแบบภูมิใจมากพุ่งไปทั้งตัวขอคุณเด่นคุณแต่งได้แล้วค่ะทุ่มเทมาก
<laughs> นะ
ตลกอ่ะ
แล้วเด่นคุณเนี่ยนะคะก็ยังออกมาพูดต่อเรื่องของการได้รับดอกไม้ในงานแต่งแล้วคนบอกว่าจะได้แต่งงานเป็นคนต่อไปเนี่ยเด่นคุณบอกว่ายัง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 อันนี้คือเจตนาของผมแค่อยากได้ดอกไม้เรื่องแต่งงานเนี่ยไม่ได้สนใจถามว่าพร้อมไหมก็คือตอนนี้เรายังไม่พร้อมตอนนี้มีความสุขมากที่ได้ออกไปถ่ายละครทำสิ่งต่างๆยังไม่พร้อมมีครอบครัวต่างคนต่างทำงานไปก่อนชีวิตคู่เนี่ยมันจะปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บไม่ได้นะคะคลิปที่แกรนโพสต์เขาไม่ได้อายหรอก
อืม อืม อืม
ที่ฝันให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะ
เมื่อกี้ไงอืม
แต่ว่าเป็นสายคอนเทนต์ไง คือแกรนเขาชอบทำคอนเทนต์ชอบมาขอคลิปนั่นคลิปนี่ถูกเขาบังคับตลอดให้เต้นทำคอนเทนต์
นางชอบแกล้งกัน อืม
ไม่ได้กลัวนะที่ทำตามไม่ได้กลัวอุ้ยกลัวไม่แฟนกลัวแฟนกลัวหมาดีกว่า
เฮ้ยคู่นี้เขาเหมาะสม
เอ็นดูเนาะ
นางชอบอย่างเงี้ยกันอะ
เอ็นดูคำพูดคำจากลัวไม่แฟนกลัวแฟนกลัวหมาดีกว่า
เออ <laughs> เออ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ยอมรับว่ามีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยเพราะต่างคนก็ต่างทำงานแต่ว่าคบกันมา5ปีแล้วล่ะในช่วงเวลา5ปีเนี่ยตั้งแต่ความสัมพันธ์ปีแรกจนถึงปีที่5เนี่ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปแต่ว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
อืม อืมอืม
และปีนี้เป็นปีที่5ก็เราต่างคนก็ให้ความสำคัญเรื่องของงานมากกว่าแต่ว่าเอาใจใส่เรื่องของการใช้ชีวิตมากขึ้น
อืม
นะไม่ได้หวานออกสื่ออะไรให้เห็นแต่ว่าบอกเลยว่าก็รักกันดีมีความสุข
เออเป็นหวานอีกแบบหนึ่งคู่เนี้ยเป็นหวานแบบทะลึ่งทะเลนกัน
แล้วเป็นคู่ที่เราลุ้นด้วยนะเพราะตอนแรกเลยอ่ะเด่นคุณก็เหมือนจะโดนกันซีนจากครอบครัวของแกรนเหมือนกันเพราะว่าเด่นคุณก็อายุน้อยกว่าคือเกรซเนี่ยโอ้โหสกรีนหนักมากและในที่สุดเกรซก็ออกมาพูดเองเลยว่าโอเคมากจริงๆผ่านแล้วเขาน่ารักมากจริงๆ
อืม อืม ดุ ดุ อืม ผ่านละ ผ่านละ อืมนะคะความน่ารักของคู่นี้ติดตามต่อค่ะแล้วก็อยากจะให้รณรงค์ให้งานแต่งงานมีการโยนช่อดอกไม้ให้ผู้ชายไปรับได้
น่าจะมีอีกหนุ่มๆอีกหลายคนที่อยากทำเช่นนั้น
มีความฝันแบบเหมือนเด่นคุณนะคะ